ทุกคนหนูเห็นแสงอะไร จากข้างหน้า ทุกคนว่าใช่ไหมหนูว่าใช่แน่ๆ หนูเห็นคนถือเทียนแล้วปิดไฟตอนนี้อยู่ข้างหน้าหนูค่ะทุกคนทำไงดีหนูทำแบบไม่รู้ดีไหมยังไงดีอ่ะมาแล้ว Happy birthday มามี เอ้ยมาแฮปตอนนี้ กลับมาแฮปตอนนี้ ฮะมาทำไมตอนนี้เรา หลอกให้ไลฟ์หรอ มีความสุขมากๆหลอก Thank you นั่นนะ มา เฮ้ ทำไลฟ์ต่อยังไงอ่ะ ไปเลยเขิน ขอบคุณค่ะ Love you จุ๊บจุ๊บ ทำไมทำแบบนี้อ่ะ โอ้โห วันนี้ หนูโดนหลายหลายแผนมากเลยเนาะเป็นวันเกิดที่ช่างซับซ้อนจริงๆเป็น19 ปีที่เดาอะไรไม่ถูกเลยจริงๆค่ะ พระเจ้าช่วย กล้วยทอดได้ไหมเนี่ย เฮ้ยขาไก่ แล้วก็มา งานนู้นแล้วก็มาที่บ้านอีก ทั้งที่เมื่อกี้ก็เห็นแล้วนะแต่ว่าก็โอ้ก็เหมือน แบบว่าไม่ได้กลับบ้านบ่อยช่วงนี้ หวังอะไรเนี่ย เป่าเลยละกันเดี๋ยวไฟไหม้ Happy birthday to me เย้ เฮ้ย อาจจะไม่ร้องไห้นะเนี่ย <laughs> ขอให้เป็นปีที่ดี เค็มอะน้ำตาเค็มอะ ใช่ก็คือตอนแรกอะจีก็รู้สึกว่ามันตรงกับวันงานพอดีอะไรก็ต้องมีเซอร์ไพรส์อยู่แล้วแหละอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะจีก็เลยแบบ คือก็ไม่ได้คาดหวังแต่ว่ามันรู้อยู่แล้วไงเพราะมันก็เป็นธรรมเนียมอะเนาะอะไรอย่างงี้แต่ปุ๊บ พอมา ออกมาเสร็จพี่นายเขาก็บอกว่าจี้ถ่ายรูปให้พี่หน่อยอะไรอย่างงี้จี้ก็แบบว่า แป๊บนึงนะแต่คือนะตอนนั้นจี้รู้แล้วคือเป็นคนมี sense อะพอตรงนั้นแบบ พี่นายนะถ้างั้นเดี๋ยวหนูจะไปจับมือแล้วอะไรอย่างงี้พี่นายก็บอกว่า แบบแป๊บเดียวเดียวเดียวอันนี้คือรู้เลยเพราะปกติพี่นายก็จะบอกว่างั้นไม่เป็นไรคนอื่นถ่ายก็ได้อะไรอย่างงี้เสร็จปุ๊บจี้ก็ แต่งตัวชุดนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปจับเราต่อไปก็แบบแต่งตัวให้พร้อมจะได้แบบออกไปได้เลยอะไรอย่างงี้ออกปุ๊บก็ทุกคนก็ยืนเรียงใช่ไหมคะจี้ก็งงอ่ะเนาะ ยืนทำอะไรกันแต่ว่าก็ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็หันขวาไปนะคะเจอวีรยาซึ่งมาพร้อมกับถาดขาไก่ที่เมื่อวานจี้ก็กินนะคะวันนี้จี้ก็กินนะคะครึ่งกระป๋องนะคะเป็นของจี้ที่กินไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วเค้กวันเกิดก็ได้แก่ขาไก่อีกแล้วค่ะทุกคนจี้ก็ โอเคค่ะ ก็รู้สึกว่าอันนี้คงแกล้งแหละคงมีอะไรอย่างเงี้ย มีมาอยู่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาไม่เอาขาไก่ เพราะว่าหนูกินเยอะแล้วจริงๆหนูแบบเอียนมากเลยค่ะ แล้วเหมือนทุกคนก็รู้ว่าหนูกินขาไก่เยอะก็เลยเอาขาไก่มาให้ birthday หนู ใช่ ก็เลยเป่าไปทุกคน Happy birthday แล้วหลังจากนั้นนะคะจี้ก็มี sense อีก ตอนที่ อยู่ในห้องใช่ไหมก็รู้สึกว่า วีมันจะกลับบ้านจริงๆเหรออะไรอย่างงี้รู้สึกว่า กลับแต่พอคิดไปคิดมาก็รู้สึกว่าทำไมรู้สึกเหมือนวีอยู่รู้สึกได้ว่าวีอยู่ข้างบนแน่ๆเลยอ่ะ ก็เลยไม่ได้รู้สึกแบบช็อกขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบ มีเซนส์อะไรแบบเนี้ยจะรู้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือสังเกตเค้กนะคะก็คือเทียนนะคะลงไปในเค้กหมดแล้วค่ะเพราะรอนานมาก กันนั่นแหละขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับทุกคำอวยพรนะคะทั้ง member แล้วก็แฟนคลับนะคะที่ก็มีความสุขมากๆเป็นปีที่สดใสร่าเริงนะคะเบิกบานมากแล้วก็ อยากจะทำทุกโอกาสที่ได้รับมาให้อย่างเต็มที่ที่สุดแล้วก็คิดว่าก็คงอยากจะมอบความสุขแล้วก็รอยยิ้มเสียงหัวเราะให้ทุกคนเหมือนเดิมนะคะก็เป็นสิ่งที่ อยากทำมากที่สุด มาตั้งนานแล้วแต่เขา แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็ success ไปเรื่อยๆแล้วอีกหลายๆขั้น